สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม rov
Welcome to Arena of Valor.
วันนี้ผมเล่นเป็น Tel Annas นะครับฮีโร่ carry ที่แทบจะเอาลงทุกตัวกับ carry lane เดียวกันเลยนะ
Prepare to engage.
มาลุยในเกมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมจะโดนเขากดหรือว่าผมจะกดเขานะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้ น่าจะ
Don't be afraid of the dark.
ตึงอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขามีล็อก2ตัวเลย มีทั้งอารัมกับวีล่า damage หนักๆทั้งนั้นเลย
Beware of the brush.
ชนเล่นกับอีลินด้วย
Might is right.
ต้นเกมเขา damage แรงเหมือนกัน อารัมไม่อยู่
The cosmic winds guide me.
มีดมา โอ้ยมา3เลย
Tartarus!
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อุ้ย skill มันเยอะจังวะ
Behold, infinity.
ผมพยายามจะไม่แหลมนะ เพราะว่าป่าเขายังไม่เปิดเลยว่าอยู่ตรงไหน พูดปุ๊บก็มาเลย อยู่ซ้าย เอ้ย อยู่ขวา อยู่ขวา อยู่พุ่มขวา 4 ตัว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Don't be afraid of the dark.
Enemy retreat in Slayer Lane.
เขามีวีล่า ผมไม่กล้ายิงสวนน่ะ
Slayer has been defeated.
I feel strong.
Dragon has been defeated.
ค่อยๆเล่นครับ safe safe ดีกว่า
Might is right.
เติมไฟเพื่อนตรงกลางเล่น ได้ไหมได้ไหม โอ้ยโดนสตันสันนิดไหม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ยังไม่ไหวฮะ damage ผมยังไม่แรงเท่าที่ควรเลยต้นเกม หลังป้อมก่อนครับเขามาเยอะเลย เซนติเมตร
You have defeated an enemy.
อันตีโดนครับ เพื่อนโดนจับอย่าเพิ่งยิง
An ally has been defeated.
เฮ้ยสันนิด
Enemy has been defeated.
สู้เลยแล้วกันยังไงก็หนีไม่พ้นละ
Is under attack.
แรกๆไปเลยฮะ
Defeated.
โดนไดขนาดนี้
Behold,
เขี่ยคลิปก่อน อันตีโดน เพื่อนเปิดต้องตาม อุ้ยโดนป้อมยิง ได้ไหมได้ไหม
Our Slayer Lane Tower is under attack.
นิดเดียวนัดเดียว
Have been defeated.
ตายคู่เลย
Has been destroyed. An ally has been defeated.
พลาดเลยเขามีทั้งแข็งทั้ง flicker เลยเมื่อกี้นี้
Your team
มา carry เขา skill หมดไปแล้ว
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
มาแล้วเพื่อน
Don't be afraid of the dark. Sure shot. Tartarus.
ผมยิงไม่ถึงตัวด้านหลังเลยฮะ อารัมเขายืนค้ำอย่างดีเลย ถ้าเดินไปยิงแหลมนี่ผมโดนแน่เลย วิล่า ตึงเลยเกมนี้ mage เขารอเปิดตลอดเลย โดน mage จับนี่ล่วงทุกตัวในทีม
Destroyed. Cosmic power! Your team has destroyed a tower.
มังกรไหนอะ คิเริ่ม 1,200 ละ ป่าทีมผมรอบนี้ไม่ค่อยตีมังกรเท่าไหร่ฮะทีมก็เลยจน ใจเย็นเพื่อนขอมังกรก่อน
Stable. Dragon has been defeated.
Time in the world.
Attack!
เพนด้า
Nice assisting.
Ultimate. Double kill.
เน้นป้อมเน้นป้อม
Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
Triple kill!
ตามได้ครับตามได้มีอันติ
Your team has destroyed a tower. Shut down!
มา เกมเริ่มพลิกเล็กน้อย ผมเน้นป้อมนะ
Don't be afraid of the dark.
You have defeated an enemy.
เมตอ ได้ไหมนัดเดียวเสียดายว่ะ ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน เพื่อนโดนจับอยู่
Retreat!
Shut down!
Dark Slayer has been defeated. Retreat! Dark Slayer has been summoned.
ถอยก่อนนะ ตั้งหลักใหม่ ทาร่ามีประเด็นเล็กน้อยฮะ ไม่รู้ว่ามีปากเสียงกับใครนะ เหมือนแบบว่าเปิดให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่ตามนะ
Behold,
กดโหวตยอมแพ้ก็ด้วยอ่ะผมกดเขียวให้แล้วกัน
infinity. Tartarus! Might is right.
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
An enemy has been defeated.
มังกรดีกว่า
All the time in the world.
เฮ้ยซานิมาอุ้ยโดน ปุ๊บ
Nice assisting.
โอ้ยโดนทุกเม็ดเลย
An enemy has been defeated.
ถอยก่อนแล้วกันนะ เพื่อนบวกกันแล้วนะผมดูจากมินิแมปอยู่
The cosmic winds guide me.
ไม่รู้ว่าจะ วิ่งไปทันหรือเปล่า
An ally has been defeated.
ทาร่าล่วงไปแล้ว กำลังไปกำลังไป บวกกันใหญ่เลยเฮ้ย
An ally has been defeated.
มาแล้วเพื่อนยิงฟรีอยู่
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันได้ยิงแล้วระวังแพนด้าซานิดระวังเมดเนี่ย
Behold.
ไม่รู้จะโดนตัวไหนบ้างแพนด้ามา
You have defeated an enemy.
เสร็จไปสอง
Kill. An enemy has been defeated.
สานิดสานิด
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
ไอเทมเริ่มมาเริ่มยิงแรงแล้วครับตอนนี้ เน้นป้อมเน้นป้อมเน้นป้อม
Your team has destroyed a tower.
ป้อมบน ได้อยู่นะ เรียบร้อยครับ
Has destroyed a tower.
Might is right.
พอก่อนแล้วกันนะ
Retreat!
เก็บตัวนี้ก็ กลับไปตั้งหลักใหม่
That's it.
คีเริ่มแรงฮะเฉลี่ย 2,000 ละ 1,900 1,900 1,800 1,500
Don't be afraid.
เริ่มเลทเกม คิแทบทุกเม็ดเลย
Has been defeated. Guide me.
ตอนนี้ผมระวัง mage ตัวเดียวเลย
I've got all the time in the world.
ถ้าโดน mage เขาจับผมก็ตายเหมือนกันนะ ยิงแรงแค่ไหนก็ไม่ได้ยิงแล้ว
That's it.
ดังหน่อยดังหน่อยเพื่อน
Might is right.
เฮ้ย mage โอ้ย รอดักกูตัวเดียวเลย แสดงว่ามันซุ่มตรงพุ่มนั้นนานแน่เลย ได้ของไหมได้ของไหม นาคอสเพื่อน นาคอสรอจังหวะอยู่
Ally has been defeated.
ได้ไหมเพื่อน ได้ สวยอยู่สวยอยู่ แลกกันไป
An enemy has been defeated.
ไม่คิดว่าจะเจอ mage เซอร์ไพรส์ในพุ่มเลยเนี่ย
Has been defeated.
ไฟเมื่อกี้นี่ทาร่าเพื่อนเขาไม่อยู่นะไม่เป็นไรทาร่าข้างเก็บไม่หมดฝากล้างแค้นด้วยไอ้ mage เออนั่นแหละ เอา mage ตัวเดียวเลยแค้นเป็นพิเศษเลยตัวนี้ เอาไงดีนอ เหลือป้อมล่างป้อมเดียวโอ้ยทาร่าไล่สุดเลย ฟาร์มก่อนแล้วกันนะ จะได้ดาบแดงสักที มาครับ คลิปกำลังดันขึ้นอยู่ ดาบแดงมาแล้ว
I've got all the time in the world.
วิล่าวิล่า ยิงไม่ถึงว่ะ เอาป้อมก่อนแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
ได้3ทางแล้วแต่ต้องถอยก่อนนะ เพื่อนเลือดจะหมดกันทุกคนเลย ใครอยู่ตรงกลางน่ะทาร่าทาร่า อย่าไปซ้อนเพื่อนดีกว่า บวกกันแล้ว รีบตามรีบตามรีบตาม แพนด้า 3,000 เรียบร้อย1ตัว
Defeated an enemy.
สานิด เมดอีกแล้วเหรอ โอ้ยนิดเดียวอ้าวได้อยู่
Defeated. You have defeated an enemy.
อย่างน้อยไฟนี้ผมก็คิวไป2อะ My friend My friend ไม่ดูแลเราด้านหลังเลย ทาร่ากับปลาหมึกไปด้านหน้าสุดเลย ปล่อยผมเดียวดายด้านหลังโดนลุมสกรรมอยู่คนเดียว ผมยังไม่เกิดนะเพื่อนตีดักน่าจะได้แล้ว
An ally has been defeated.
ได้ไหมได้ เมดเป็นคนเก็บ last shot ได้ฮะกำลังไปเพื่อน อดทนไว้ ไปกันป้อมเหนือเขาถอยละ สานิด ปั๊บเอ้าค้างโอ้โหแหลกแหลกแหลก
Your tower has been destroyed.
ปิงขึ้นนะปิงขึ้น
An enemy has been defeated.
ใจเย็นเพื่อนซ้ายขวามีเสียวโดนล้วง
You have defeated an enemy.
damage แรงแล้วนะผมยิงแรงแล้ว เมตร 1 2 3เรียบร้อย3นัดตาย 3,200 เม็ดเดียว สานิดสานิด ขอทิ้งระยะก่อน สวน1 2 3 3นัดแตก แพนด้าตัวเดียวแพนด้าตัวเดียว1 2เรียบร้อย เก็บกดมานานแล้ว ชนะแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยเกมนี้มันตึงมากเลยฮะ กว่าจะถึงช่วง late game กว่าจะเอาชนะได้